วันนี้พาพี่น้องมาเที่ยว สวนทุเรียนน้องสาวกับน้องชาย
คือของยายคนโน้น
สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อจ้ามื้อนี้พามาเที่ยว
เยอะจัด
อันอยู่ไสก่อน
นู่นคนนู้นนะ
อยู่ไสก่อนเนี่ยโน
ทำไมลุงว่าทำไมเอาไว้เยอะขนาดนี้
อยู่ไสก่อนเนี่ย บ้านห่วงหิน
ต้นขนาดนี้เป็นร้อยอ่ะ
ห่วงหิน อยู่ห่วงหินน้องสาวเขาบอก อืม
บรรยากาศก็ดีลมดีเนี่ย
พอสุก พอดีกล้องเขาเนี่ยเห็นไหมนี่
ดีครับพี่น้องวันนี้มาสมสวนทุเรียนเด้อ
อืม พาพาพี่น้องมาชมสวน
ทุเรียนน้องเขาเออน้องเขาเซาสวนทุเรียน
เพิ่นเช่าสวนทุเรียนจักพันต้นก่อนสุก
บ่หลาย
ฮะ
หาห้าร้อยต้น
ห้าร้อยต้น
สามสิบไร่
สามสิบไร่ใช่ไหม
สามสิบไร่
อ๋อ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่ตูนพามาเที่ยวชมสวนเด้อเบิ่งทุเรียนเพิ่นน่ะดกดกนี่นะ ดกแท้ดกว่าทุเรียนเพิ่นปีนี้ดกเต็มที่เลยพี่น้อง พอสุกเพิ่นสิมาสวยยงทุเรียนก็จะมานั่นบ่แม่นหยังดอก สวัสดีพี่น้องแล้วสวัสดีอีกเด้อพังลาวพังไทยต่างประเทศในประเทศ มื้อนี้สิได้มาพ้อกันอีกแล้วนานที่จะพ้อกันก็บ่เป็นหยังสิได้มาเอาหมากขนุนเมื่อกินในลูกนี่สุกหรือจังใดนี่เน่าแล้วมั้งลูกนี่นะ อืม สุกหรือเน่าแล้วนี่ฮะโทษทีเด้อ เว้าบ่ถูกก็ดีขออภัยหลายๆอืมโธ่ คุณเรียนน้องหลามากันน้องหลาเพิ่น น้องหลาจะยืนเบิ่งไปสร้างวัดดีกล้องคอยดู อืม มาหมดทั้งน้องหลาก็มามื้อนี้เพราะว่าน้องหลาเพิ่นก็ปิดเทอมแล้วยังมาดูกัน แม่นหมดได้พี่น้องตัวน่ะก็ดีผู้ผู้ผู้ ให้เบิ่งก่อน กล้องสั่นกล้องลายก็ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆทุกคน นะแม่นหมดนะนะ แม่นหมดนะนะ อันนี้ทางเพิ่นจงไว้พ้นที่อยู่ข้างเขาไปทางในแต่สวนเพิ่นที่เพิ่นมันเป็นชอภาค ข้างนั้นข้างนี้ สูงขนาดดินสวยเลยพี่น้องเอ้ย ห้าร้อยกว่าโคนห้าร้อยกว่าโคนบ่เท่าไรนี่แหละบ่จัก ห้าร้อยหรือห้า ห้าร้อยต้นบ่หรือห้าร้อยเท่าไรนี่แหละไม่ต้นกับ บ่จำเขาพูดเนาะ ขออภัยหลายๆแล้วว่ากลัวแล้วห้าร้อยอันนี้เยอะขนาด อันนั้นดิเพิ่นอยู่ทางหลังบ่อนเพิ่นอยู่ขนำเพิ่นไปหลับมาเบิ่งว่าพอจุกเพิ่น อยากให้มายุ่งทุเรียนซอยอืม แล้วก็สิมายุ่งซอยเพิ่น เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละจะเข้ามาดูว่าพอสุกเพิ่นสิได้บ่หรือจังได อืม อ่าโตสมาชิกก็ถามแหละ ที่ขนำเพิ่นอยู่ก็สบายเลยแต่เพิ่นมีคนงานอยู่ เจ็ดแปดคนบ่แล้ว คนงานมีจะคนก็หนูหลายบ่
สบายขึ้น
ไม่
โอ้ เขาจ้างคนนอกเขามาช่วยกับสิบกว่าคนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
เออทำไม่ทันคนเดียวส่วนใหญ่
เขาทำไม่ทัน คนงานอยู่นี่ก็มีสามคู่แล้วจ้างคนนอกเขามาอีก มายงอ่ะ
รอมันก็ไม่ทันเวลา
อันนี้น้องเขาก็เลยเขาพ้นผู้ดูแลเท่าแก่เขาให้ดูแล อืม <laughs> ป้าดกอะไรหลอนมีแต่หมอนหมดเลยใช่ปะหนูอ๋อ
ต้นนี้เด้อเยอะ
อย่าลืมเด้อขอกินลูกล่วงแน่ <laughs> ว่าหยอกน้องเขา
ต้นนี้ ขนาดดูตอนนี้เป็นร้อยแล้วมั้ง
ก็ให้กินตลอดดอกหลังจากว่าหยอกก็ซื่อ
ยังไม่ได้แต่งนี่เป็นร้อยนู่น
ป้า มืด
แต่งเลยล่ะ
มืดค่ำมืดค่ำมืดนั่นนะก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง จะพาพี่น้องไปดูก่อน สวยเลย อยู่ข้างล่างอันนี้ก็
แต่งไปเรื่อยนะ
มีทุกต้นเลยทุเรียนนะของเขานะดกหมดเลย อืม แต่ได้โคนอีแม่โคนเลย โคนในพ่อเอ้ย สูงขนาด
มันก็ชอบเป็นอย่างเงี้ย
มันเป็นลายรุ่นเนาะนูเนาะ เออว่ามันเป็นลายรุ่น
อันเดียวข้างล่างมันก็ไม่เป็นมันไม่เกิด
อืม ดีแล้วมันจะได้ขายตลอด <laughs> มันเป็นลายรุ่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูนี่ โทษเด้อ จะให้ดูผู้ ดกขนาดเลย อ่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลาพี่และน้องไปก่อนไปพบกันคลิปหน้า มื้อหน้าวันหน้าอีกบ่มีหยัง คิดถึงพี่น้องก็เลยพาพี่น้องมา ดูสวนทุเรียนยามนี้ยามสวนทุเรียน อือหือ คัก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  ยังไม่ได้แต่งเลยบ่นี่ ปาโต พามาชมอยากมาหลายมือเลยพี่น้องเอ้ยหาบ่ได้มาจักเถื่อ อันนู้นก็สวนทุเรียนค่ะนั่นน่ะฝั่งนั่นก็ อยู่ใกล้ๆกันจ้ะพี่น้อง อืม ปา โต น้ำเพิ่นก็เนาะบ่ บ่มีแห้งจักเถื่อมันบ่นี่ รถแล้วก็เต็มหมดเลยแม่นบ่ อืมอันนั้นบ่บ่อน้ำนั่นน่ะ ป๊าโทบ่อน้ำก็ใหญ่บ่เลอเลยพี่น้องเอ้ย อู้ย โพดโพดโพด ให้แม่ตูนก็พอสุกมาทำเนี่ยยัน ยัน หัวปิ่นอยู่ดอกอันเนี้ย อืม อืม รถ ไถ ตัดหญ้าแล้วการ พ่นยาด้วยรถ เพิ่น รถไถตัดหญ้าพ่นยาด้วย อืม คนงานเพิ่นก็นอนฮิฮิฮิ เพิ่นไปหลับมาเมื่อกี้นี่ก็เลย แวะมาดู สะเชิงเทราอันนี้ก็บอนเพิ่นอยู่ กว้างขวางดี เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่และน้องไปก่อน ไปพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าวันหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ